สบายดีพี่น้องมองป่ายามเช้าครับ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศอยู่ที่โฮมสเตย์บ้านอุ่นไอดิน เดี๋ยวผมสิพาไปเลาะ เบิ่งบรรยากาศ ยามเช้าครับพี่น้อง ครับ อ้ายบ่าวภูไทดำ สวัสดีครับ โอ้โดรนกำลังบินพี่น้อง บินมาแล้ว มีนักท่องเที่ยวมา จิบกาแฟครับพี่น้องจิบกาแฟยามเช้านะ ไปแล้วครับผู้ แมลงเปาน้อย เป็นโฮมสเตย์ติดกับริมโขงบรรยากาศก็คักดีครับพี่น้อง หนาวนะฮะ เอาอยู่ครับ ยังอยู่นอกครับนี่ ดริปกาแฟอยู่กันนะครับเนี่ย
ลื่นลมขมขื่น พี่น้องครับบรรยากาศยามเช้าครับที่ริมโขงอุ่นไอดินโฮมสเตย์บ้านสองคอนอำเภอวาใหญ่จังหวัดมุกดาหารครับน้องกำลังดริปกาแฟครับ
ล้างแล้ว
ครับขอขอบคุณความ ไว้ที่งาน
ดริปกาแฟ
นะครับ กระดาษไปไหมนี่
โอ้เครื่องมือครบเนาะครับเนาะ
มือทำมาหากินเลย
อันนี้กระดาษหยังครับนี่
กระดาษกรองครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาดริปกาแฟกินยามเช้ากันครับ ครับ กาแฟแก้วแรกยามเช้าครับ
หอมฮะ หอมมากเลย
เอ้ยยังบ่ถึงน้ำเลยหอมละ
หอมแล้วครับ
หอมแล้วครับ
<laughs> สโลแกนกาแฟลุงชูครับ รสชาติไม่ซ้ำครับ เพราะจำสูตรไม่ได้ครับ
เป็นสูตรลับบ่ครับ
บอกละแก้วแรกแก้วสองบ่คือบ่คือกันจักเทื่อ
เพื่อนเด้อเพื่อน
ครับ นี่ถือว่าเป็น signature ของร้านแล้วครับ กาแฟสูตรลุงชูครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแก้วนะครับพี่น้อง รสชาติเปลี่ยนไปตลอดครับ
แก้วแรกแก้วสองอย่าถามเด้อบ่คือกันดอก เสียง
ครับกาแฟกินเรื่อยๆครับ สองโมงยามเช้าครับ สี่ ว่าสองคนอำเภอวัดเอง นะครับ เราเป็นการครับ
อันนี้เป็นบ่ครับ
ที่นี่
ชามะลิ
ครับ
หอมๆครับตอนเช้า
ชามะลิ
ไม่ต้องพร้อมกันครับลงนะคนครับแต่มาบ้านมาลักพากัน
ชามะลิ
หอมเด้อ
ได้มองหาปลาที่นี่เป็นแหล่งที่หาปลาได้ตลอด
อืม หอมมากครับ
ฤดูกาลครับปลาช่วงฤดูนะครับปลาไส้นะ แกงเป็นคนก็ที่มีหลายครับน้องปลาเลยอาศัยอยู่หลายครับ
ดริปกาแฟก็เสร็จแล้ว สูตรของลุงสู้ครับ ทีเด็ดเลย
เอาสโลแกนมา
เอาครับสโลแกน
กาแฟลุงชูครับรสชาติบ่ซ้ำครับเพราะจำสูตรบ่ได้ครับ แก้วแรกแก้วสองจะถามหาเด้อบ่คือกันจักเทื่อดอก
กาแฟครับผม
ดูถือสากกาแฟลงถังแล้วมันลงเองคนนะ ถ้าใครมาจะเป็นอีกนะ ไป ก็มาไปได้เนี่ยแต่ว่าเอามาขายแพงแต่ว่า
เรือหาปลาครับพี่น้อง หาปลาตั้งแต่ดึกเลยครับ
แต่ว่าซื้อซื้อ
บรรยากาศก็ดีคักขนาดครับ
ความต่างกันไปเลยแบรนด์มันต่างกัน
ถ้าบ่มีลมนี่บรรยากาศสุดยอดเลยครับพี่น้อง อยู่ที่ บ้านอุ่นไอดิน กินดอนนอนโค้งครับมื้อนี้ กินดอนนอนโค้งครับพี่น้อง
บาท จริงๆแล้วเขาซื้อเขาอยู่ให้เขาดูแพงบาท แปดสิบบาทแพงหรอกบางคนแบบราคาปลาเป็นอย่างสิบบาทนี่ก็แพงเป็นไม่เป็นไรเราเอง